นี่พวกแกมาอะไรกันอยู่ ย่า
เฮ้ยแกมาหมักฆ่าเพื่อนฉันเหรอวันนี้เลย
อย่างนั้นนะไอ้สโต
อะไรกันนะ
ย่า
นี่คิดจะควบคุมฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันต้านไม่ไหวแล้ว พลังฉัน ฉันกำลังจะถูกควบคุมไม่ยอมหรอกนะเยี่ย
คาเมราแมนเดี๋ยวฉันช่วยเอาออกเอง
ฉันน่ะยอมตายดีกว่าต้องมาทำลายเพื่อตัวเอง
เดี๋ยวก่อนสิเพื่อน
สวัสดีเจ้ากล่องโสโครกไม่ได้เจอกันนะ
พูดอะไร พูดอะไร จะไปไหน
สวัสดีครับผมคล็อกแมนยินดีที่ได้รู้จัก รับนี่ไว้สิโอ้โอ้โอ้ขอบคุณนะพวกมันมาอีกแล้วทำไงดีคล็อกแมนไม่ต้องกังวลไปตรงนี้น่ะให้เป็นหน้าที่ของผม มาสั่งสอนพวกมันกันเถอะ
หัวของแกนี่มันเหลี่ยมน่ากินจริงๆเอามาให้ฉันกินซะดีดิ
หยุดเวลาเสร็จสิ้นแล้วขอรับ นายท่าน
คล็อกแมนทั้งหลายตามผมมา
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
จิบใส่นี่ซะสิ
สิ่งนี้คือ
รับไปซะ จิบฝากไว้หน่อยนะเรียบร้อยอึ๊บ
เป็นการต่อสู้ที่ชิลจริงๆ
เอาล่ะสหาย เมื่อเราพร้อมแล้ว ดำเนินการขั้นต่อไปเถิด
รับทราบขอรับนายท่าน
แกหนีไปไหนไม่พ้นแล้วล่ะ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 
ฉันน่าพอใจจริงๆ
ขอบคุณมากนะเพื่อนที่มาช่วยเราไว้
กระผมก็แค่ทำตามคำสั่งของนายท่านก็เท่านั้นแหละ
กาลเวลาไม่ควรถูกแทรกแซง